โอ้ย โอ้ทุกคนชุ่มๆนะครับ โอ้โห ติดดินเลยปลาอะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้โหโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมมาเลยนี่เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมท่านผู้ชมเห็นไอ้เก่งเอาเบ็ดมาแบบนี้อ่างน้ำแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ทางไอ้เหยื่อของเขาแบบนี้วันนี้ไอ้เก่งปลาท่านผู้ชมมาใส่เบ็ดแหมเช่นเคยครับผมเหมือนเช่นเคยทุกครั้งครับผมแต่เบ็ดของเขาวันนี้จะหายไปตัวหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ไอ้เก่งไปใส่ได้ได้ปลาช่อนวันนั้น มันปูดไปตัวนะครับผมมันเบ็ดมันกินลึกครับไอ้เก่งก็เลยปูดออกแล้วรอวัน ว่างๆนะครับไอ้เก่งก็เข้าเข้าป่าไปเซาะ ไอ้ไม้แล้วก็เหล่าไม้นะครับผมตอนนี้เหลือสิบสามอันครับไปครับท่านผู้ชมก่อนที่มันจะข้ามไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปไล่ใส่ตั้งแต่ปุ้นมาแล้วครับผมแล้วก็เรียงนี่ไปตรงมาโต๊ะปุ้นนะครับผมไปครับ ค่ำแล้วครับผมวันนี้พูดพร่ำทำเพลงนักนะครับ เหยื่อของเขาที่ใจวันนี้ไอ้เก่งก็จะใช้เป็นเหยื่อไส้เดือนเหมือนเก่านะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ ไอ้เก่งดูจากช่องหนึ่งนะครับเพื่อนแนะนำบอกว่าการเกี่ยวเหยื่อที่จะคือปลาช่อนนั้น เขาเกี่ยวเหยื่อแล้วเอาเอาลงในน้ำเพียงแค่ ครึ่งเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็คือเขาเกี่ยว เกินกลางตัวมันนะครับ โอ้แต่ค่อนข้างจะยากนะครับเกินกลางตัวมัน แล้วก็ปล่อยให้สองหัวหางมันดิ้นนะครับผม แต่มันค่อนข้างจะยากนะครับ <laughs> ใช้เวลานิดนึงนะครับผม นิดนึงนิดนึง เกี่ยวประมาณนี้นะครับผม นี่ฮะ คือสองหัวหางมันดิ้นนะครับผมเพื่อนบอกว่าถ้าเกี่ยวตัวนี้แล้วจะทำให้ป่าไอ้ไส้เดือนมันตายนะครับแล้วก็เวลาใส่ลงไปในน้ำนั้นใส่ให้มันลงเนี่ยน้อยเดียวครับผม คือหัวมันจมน้อยเดียวห้ามใส่หมดนะฮะถ้าเอาลงน้ำหมดป่าน้อยจะตอดครับผมมาครับ ที่การใส่นะครับผมเพื่อนแนะนำบอกว่า ห้ามเอาเหยื่อลงในน้ำ ทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าเหยื่อลงในน้ำทั้งหมด จะทำให้ ไอ้ป่าน้อยมันตอดได้นะครับผม เอาก็เลยต้อง เอาลง ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะแบบนี้ โอเคครับผม เอาลงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเก่งอย่ามาให้ท่านผู้ชมชมนะครับว่าเอาลงประมาณไหนนะครับผมมาครับ นี่นะครับท่านผู้ชมจากเหยื่อเราจะลงในน้ำประมาณนี้นะครับผม เอาลงบะโจมนะฮะเอาลงแค่ครึ่งตัวนะครับผม เออแม่เท่านี้จะดีจะดินจะปกปักรักษาพื้นที่แห่งนี้ วันนี้ลูกหลานก็มาหากินปูกินปลาขอปานปูปานปลา เพื่อลูกหลานได้กินได้บริโภคของเด้อ มัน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  กลางวันทำงานกลางคืน ตอนเย็นหากินครับท่านผู้ชม วิถีชนบทครับผมไปครับผมเอาไว้เจอกันวันพรุ่งนี้เช้าตอนที่เรามายามนะครับผมว่ามันจะติดตัวเรากันนะครับผมเบ็ดจำนวนสิบสามอันครับไปครับผม กลับบ้านกัน โอ้ยเหยื่อร่อนหมดเลย เหยื่อร่อนหมดเลยเหยื่อย่อนหมดเลย เหยื่อร่อนแต่ไม่ได้ตัว สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดียามเช้าครับผมวันนี้เก่งปลาท่านผู้ชมมายามเบ็ด ที่เราใส่ไว้ตัววานนะครับผม จำนวนสิบสามตัวครับท่านผู้ชมตอนนี้ไอ้เก่งยามมาแล้วหนึ่งอันนะครับผมยังไม่ตีตัวนะครับไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ตีตัวได้เก่งจากไทยท่านผู้ชมชมกันนะครับผมไปครับ ชมหลังนี้กันนะครับ โอ้ติดครับท่านผู้ชมติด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 ปลาอย่างเนี้ย โอ้โหอย่างบดิ้น เอ้า เอ้า โอ้หอยกินครับนี่ โอ้ปลาตองครับท่านผู้ชม ดูฮะ โอ้ปลาตองครับผม แต่ โอ้หอยกินครับ ดูฮะ โอ้ เอาไปทอดไปปิ้งให้น้องหมาได้อยู่ครับผม โอ้ โอ้หอยกินมั้งครับ เขาคงจะใส่ต่ำนะครับผมแล้วมัน ไอ เวลาป่ากินนะครับผมมันยองดินนะครับแล้วป่าตายเนาะ มันก็ทำให้หอยกินได้ครับ นี่ได้อยู่ครับผมเอาไปทอดให้น้องหมาหรือว่า แมวได้อยู่นะครับผมไปครับไปหลังต่อไปเลย อายะบัดตานละบัดตานละ บัดตานหอย ไปครับ เห็นไหมแต่ไกลครับท่านผู้ชมหลังนี้ยวบยวบครับผมนี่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  นี่ครับผม นี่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 ให้เก่งกับหมูนะครับเป็นปลาอย่างนะครับแต่เราไปลุ้นด้วยกันครับผมขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่ครับ โอ้ยดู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 โอ้ดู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 โอ้โหจมครับจมโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปครับผมลุ้นด้วยกัน โอ้ย โอ้ทุกคนสูงๆนะครับ โอ้โห ติดดินเลยปลาอะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้โหโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โหท่านผู้ชมโอ้โอ้ โอ้ยต้องรีบขึ้นบกแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้วโอ้โห โอ้ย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 ท่านผู้ชมดูบาด ดูดูดูโอ้โห โอ้ยโอ้โห ตัวดู บาด เออ ดูดูดูโคตรปลาลีไม่ได้นะปลาเล่นโอ้โห โอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วเสียบเหยื่อแบบใหม่ของเรานะครับผมท่านผู้ชม โอ้โหมันกี่ลึกอยู่นะครับ โอ้ โหครั้งแรกนะครับผมโอ้อาจจะไซโลเลยนะครับเนี่ย ปะเต้อุ้ยดูดูดูแขนดูแขนโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเกขออนุญาตแกะก่อนนะครับผมโอ้ยติดเต้นโอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยใส่ถุงมานะ ใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อน อุ้ย แกะครับแกะ โอ้กลิ่นลึกครับท่านผู้ชม เดี๋ยว อืม ตุ๋ย อือโอ้โหตัวแรกนะครับนี่ จมลงไป โอ้โหหนักตึกครับผมเออตักสุดยอด ไปครับผมหลังต่อไป โอ้โหติดแล้วเหรอลาจ๋า โอ้ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับการ ใส่เบ็ดของเราในวันนี้นะครับผมจำนวนสิบสามคันนะครับ เฮาหมานครับท่านผู้ชมหมานสองตัวครับเดี๋ยวไอ้เก่งจะให้ท่านผู้ชมชมนะครับผมขออนุญาตตั้งเบ็ดสักครู่นะครับ สักครู่นะครับผม โอ้โห เป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมที่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห แล้วหมายนี่ถ้าเอามาใส่ถ้ามาติดปลาลิมนะครับผมส่วนมากจะได้ก็ตัวใหญ่ๆครับผมปีที่แล้วไอ้เก่งได้ไปตัวหนึ่งประมาณ เกือบๆจะ อ่า โลครับท่านผู้ชม เก่งได้ไปปิ่นแล้วนะฮะ อันนี้คือ ปลาตองครับท่านผู้ชมที่เขาได้ตัวแรกนะครับผม ตัวนี้คือปลาตองนะครับปลาตองปลาตอง ปลาตอง ปลาตองเก็บไว้ก่อน โชว์ใหญ่ครับ เขาต้องไปห่างๆน้ำหน่อยครับผม <laughs> โอ้โหโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ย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 หนู ไอ้หนู ไอ้หนู โอ้โห โอ้มันใหญ่จริงอ่ะท่านผู้ชม ดูฮะ ดูฮะดู ดูครับดู นี่ โอ้โหดู ประมาณโลได้ครับท่านผู้ชมโลเท่าไหร่ได้อยู่ครับนี่โอ้โหใหญ่ขนาดครับ โอ้ยขออนุญาตเก็บก่อนครับผมเสียวครับเสียวเสียวเสียวกลัวจะตกอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้คลิปหน้าไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมมาตกเบ็ดปักเบ็ดที่เดิมนี่หรือว่าไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมไปทำอย่างกันที่ไหนนั้นรอติดตามชมนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านเข้ามา ชมคลิปไอ้เก่งเป็นครั้งแรกที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมถ้าหากคลิปไอ้เก่งทำให้ท่านเพลิดเพลินในการหากินนะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ไอ้เก่งด้วยนะครับผม นี่ครับเก็บก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมหมานๆอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้ตัวบัลเล่เลยไปครับผมกลับบ้าน